สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสกลนครโดยเซลล์พี่นกค่ะ นี่เอามาจอดเปรียบเทียบกันให้ดูแล้วนะคะ ระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้อง สีเทาแลมโบค่ะ กับตัว Scoopy Prestige รุ่นรองท็อปนะคะ แล้วก็ตัว PCX หนึ่งร้อยหกสิบ รุ่นท็อปค่ะ ตามที่เซลล์พี่นกบอกเลยนะคะว่าตัว New Scoopy ที่ปล่อยออกมาช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เป็นสีใหม่ให้สีให้สีที่แบบพรีเมียมมากๆ นั่นก็คือใช้สีเดียวกันกับตัว PCX เลยค่ะ จอดให้ดูนะคะ ให้ดูเป็นหลักฐานกันเลยว่าใช้เนื้อสีเดียวกันจริงๆ เป็นสีเทาแลมโบโค้ดสีก็เป็นตัวเดียวกันนั่นก็คือ อาร์ จี บี นะคะ เป็นโค้ดสีที่เป็นสีเทาดำ ตัว fairing นะคะ ให้ fairing ที่เป็นสีเทา อันนี้ของ PCX ก็เลยจอดเปรียบเทียบให้ดูนะคะ จะได้หายสงสัยว่าแบบเป็นเทาไหนนะคะ ใครที่ชื่นชมสำหรับตัวสีเทาแลมโบ แต่ว่ามองว่าแบบเออ PCX มันอาจจะใหญ่ไปหนักไปนะคะ เพราะว่าในเรื่องของน้ำหนักของเขาก็เยอะอยู่ตัว PCX เนี่ยน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบสาม กิโลนะคะ หรือ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลนี่แหละประมาณนี้ ส่วนเจ้า Scoopy นะคะ อันนี้ก็จะขับง่ายหน่อย เพราะว่าทรงเขาก็จะเล็กกว่า แล้วก็น้ำหนักก็จะเบากว่าอยู่ที่ เก้าสิบห้า กิโลเท่านั้น ก็จะขับขี่ง่ายนะคะ ก็เป็น choice ทางเลือกสำหรับใครที่แบบอยากได้รถเล็กๆ น่ารักนะคะ แต่ว่ามีสีที่พรีเมียมเหมือนสีของ PCX นี่ก็ Honda ก็จัดมาให้แล้วนะคะ ในเรื่องของเครื่องยนต์หรือสเปคออปชั่น อันนี้มันเปรียบเทียบกันไม่ได้นะคะ เป็นมวยคนละรุ่นเลย แต่ว่าให้ดูประกอบการตัดสินใจเฉยๆนะคะว่าเนื้อสีเป็นเนื้อสีเดียวกัน อันนี้ให้ดูตลอดทั้งคันนะคะ ตัวของตัว PCX นะคะที่ใช้สีเทาแลมโบเนี่ยจะเป็นตัวท็อปรุ่น เอ บี เอส นะคะ ส่วนของตัว Scoopy สีเทาแลมโบที่ Honda เลือกใช้จะเป็นในรุ่นรองท็อปค่ะ จะเป็นตัวรองท็อปนะคะ หรือที่เรียกกันว่ารุ่น Prestige นั่นเอง ให้ล้อแม็กแต่ว่าเป็นกุญแจแบบ shutter key นะคะ จะไม่ได้กุญแจรีโมท พูดถึงเรื่องของความคุ้มค่าว่าตัวไหนดีกว่ากันระหว่าง PCX กับ Scoopy อันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยเนาะ มันต้องเป็นในส่วนของ PCX อยู่แล้วนะคะ ทั้งในเรื่องของอ่าเครื่องยนต์นะคะ บล็อกเครื่องยนต์ของตัว PCX เนี่ยเป็นแบบ อี เอส พี Plus ส่วนตัว Scoopy เป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี นะคะ ยังไม่ Plus ให้นะ ของ PCX นะคะ เขาก็จะมีความพรีเมียม เพราะว่ามีในเรื่องของสัญญาณเตือน อี เอส เอส นะคะ เวลาที่แบบเบรกทำให้รถคันหลังเราเนี่ยรู้ว่าเรากำลังเบรกอยู่ช่วยในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็มีในเรื่องของระบบต่างๆนะคะ ที่ให้มาค่อนข้างครบถ้วนเลย ส่วนเจ้าตัว Scoopy ก็จะเป็นรถแบบมินิมอลมินิมอล ออปชันอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าในส่วนของระบบเบรกนะคะ ด้านหน้าก็ให้ดิสเบรกมาอยู่นะ ถึงแม้จะไม่ได้ให้ เอ บี เอส ก็ตาม แต่จริงๆแล้วเครื่องยนต์เล็กประมาณนี้นะคะ จริงๆในส่วนของดิสเบรกก็เอาอยู่แล้วค่ะนี่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านท้ายนะคะ ให้เห็นบั้นท้ายของทั้งสองตัวเลย โลโก้สังเกตว่าโลโก้ในส่วนของตัวท้าย จะเป็นโลโก้สีทองเหมือนกันนะคะ ได้ล้อแม็กเหมือนกันก็ไม่ได้ขี้เหร่เด้อบอกเลยสำหรับตัว Scoopy i ต่างกันแค่ในเรื่องของตัว เครื่องยนต์นะคะ ที่เป็นบล็อกเครื่องยนต์คนละตัว แล้วก็ dimension ต่างๆเนี่ยของ Scoopy ก็จะเล็กกว่านะคะ ขับขี่ง่ายกว่านั่นเอง ก็จะมีข้อดีแตกต่างกัน อันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ของตัว Scoopy นะคะ เป็นแบบ อี เอส พี เนาะบล็อกเครื่องยนต์ก็ประมาณ หนึ่งร้อยเก้า อ่า อันนี้จะเป็น หนึ่งร้อยเก้า ซีซีนะคะ นี่ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของ พี ซี เอ็กซ์ บล็อกเครื่องยนต์ก็จะเป็น อี เอส พี Plus นะคะ ก็ได้ในเรื่องของการเทคโนโลยีลดแรงเสียดทานต่างๆ เครื่องเดินเรียบแล้วก็อัตราเร่งต่างๆทำได้ดีกว่านั่นเองค่ะ ใครที่ชอบบิ๊กสกูตเตอร์ขับขี่แบบจวดจ้าดหน่อยก็ต้อง พี ซี เอ็กซ์ แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าถ้าอยากได้รถแบบ automatic ขับง่ายควบคุมง่ายนะคะ ใช้งานง่ายการบำรุงรักษาต่างๆ ประหยัดกว่าก็จะต้องเป็นในส่วนของ Scoopy i ค่ะ เห็นรถกันแบบรอบคันแล้วในส่วนของราคา อย่างที่บอกนะคะว่าเจ้าตัว Scoopy เนี่ยเขาเล็กกว่า ราคาเขาก็จะเบากว่า เอาง่ายๆว่า Scoopy สองคันนะคะ รวมกันยังซื้อ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งคันไม่ได้นะ Scoopy ตัวรองท็อปนะคะของทางร้านขายเงินสดอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาทค่ะ ส่วนตัว พี ซี เอ็กซ์ ราคาแล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นเลยค่ะ มีขึ้นขึ้นลงลงก็จะมีตั้งแต่ประมาณแสนแล้วแต่ช่วง แต่ว่าในเรื่องของการดาวน์นะคะ ทั้งสองรุ่นเนี่ย เราเริ่มต้นรับรถที่ศูนย์บาทค่ะ ฟรีดาวน์นั่นเอง ฟรีในส่วนของทะเบียนพรบและก็ประกันภัยรถหายให้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นเงื่อนไขจัดผ่านสินเชื่อรถจักรยานยนต์โดยตรงนะคะ แต่ว่าในส่วนของตัว Scoopy เรามีจัดเงื่อนไขร้านด้วยนะ อันนี้ก็จะเบาๆ งวดก็จะถูกกว่า แต่ขออนุญาตใช้ในส่วนของคนค้ำประกันนะคะหนึ่งคนหรือถ้าใครจะไม่ค้ำก็สามารถซื้อได้ในกรณีที่อยู่ในพื้นที่นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าอยู่ต่างจังหวัดขอเงื่อนไขไม่เช็คเครดิตบูโร แล้วก็ขอไม่ค้ำเนี่ยอันเนี้ยจะไม่สามารถให้ได้นะ แต่ว่ารายละเอียดมันจะค่อนข้างเยอะแล้วก็แตกต่างกันแล้วแต่ แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่น แล้วก็แล้วแต่เงื่อนไขของลูกค้าแต่ละท่าน ดังนั้นถ้าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถทักทายมาได้ที่เซลล์พี่นกหรือว่าชาญยนต์ทุกสาขาได้เลยนะคะอ่ะคลิปนี้ก็คลิปสั้นๆค่ะ ให้ดูรถกันแบบเต็มๆละในส่วนของสีเทาแลมโบทั้ง พี ซี เอ็กซ์ และ Scoopy ค่ะ ชอบคันไหนก็อย่าลืมตัดสินใจเลือกกันเลยนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ